หลับโอ้ น่ารักอ่ะ
เออ
แต่หนูว่าสี
มึงเขาขายกันหมื่นเก้าเหรอวะ
ถึงพี่ตอนนี้
ยกบล็อกอะนะ
แต่สีชมพูสีชมพูหนูว่าน่ารักนะถ้าแบบเราได้สีชมพูมา
ยกบล็อกหมื่นเก้าเลยเหรอ แต่ว่า
จริงน้ำเปล่าไหม
หกไหมพี่หก
เอาไปโค้กซีโร่ดีกว่า
เฮ้ยเนี่ย พอส่งยกบล็อกเก้าพันห้า
เก้าพันเก้าพันห้าใน
เอ้ยแป้งแป้งพี่ถามหน่อยบ้านพี่โบถ่ายวันไหนนะของโกดแคมป์อะ
วันที่สองเนี่ย
สองเหรอโอเค อันนี้คือบ้านเขาเป็นหมู่บ้านบ้านหรือเป็นยังไงอะ
เป็นหมู่บ้าน
อยู่อยู่จังหวัดนี้ไหม
แต่ว่าอยู่กรุงเทพแต่ว่าเหมือนไม่ใช่เขามีบ้านหลายหลังที่แต่เขาเลือกหลังที่เหมือนเยอะ
อ๋อที่เป็นที่แบบมีเป็นผีเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ไหม
สามพัน
อาจารย์คง
ไม่ตัวเล็กสาม
อ๋อ พี่อยากได้ตัวใหญ่เหรอ
มันช่วยได้จริงๆใช่ไหม
ตัวเล็ก
หาใช้อ่ะ
หาใช้
ใช่น่ารักมินิมอล
ไม่มี
หา ไม่พอ
ไม่พอพี่ทีไม่เอาลาบูบูเหรอ
อะไรเหรอ
ลาบูบูดอกไม้ลิซ่า
ไม่เอาโดนโกงไปแล้วหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่สั่งของแล้วไม่ได้ของคือเขาผมไปสั่งของใช่ป่ะแล้วตอนนั้นอะราคาที่ตอนนั้นลิซ่ายังไม่จับผมสั่งแบบแทบจะไม่กี่วันก่อนลิซ่าจับเข้าใจว่าแล้วเขาแบบขายให้ผมพันสามร้อยเก้าสิบแล้วทีนี้ผมก็โอนไปทีเนี้ยใช่ทีเนี้ยผ่านไปมากะลองอะ
ไอตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่ทีเนี้ยผ่านไปไม่นานพี่ก็แบบเอ้ยทำไมไม่ได้ของแล้วพี่ก็เลยทักไปถามเขาเขาก็บอกอุ้ยตกหล่นแน่เลยเขาพูดอย่างนี้ใช่แล้วก็เขาก็แบบว่าพอดีผมมีทอฟฟี่ตัวหนึ่งแกะนอนตู้สนใจไหมครับพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ้าว
คือพี่ต้องเพิ่มตังค์เข้าใจปะแต่ไม่ใช่ว่าผิดพี่นะเพราะเขาทำพี่ตกหล่นเข้าใจปะแต่ตอนแรกอะของอยู่ในมือเขาแต่เหมือนเขารับออเดอร์มาเกินเว้ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะหรือว่าเห็นลิซ่าถือแล้วแบบมัน to the moon แล้วเขาก็ไม่ให้แล้วผมก็แบบยังคาราคาซังเขาบอกถ้างั้นเอาเลขบัญชีมาเลยครับผมจะคืนตังค์ผู้อย่างเงี้ยพี่ก็แบบเอาไงดีเนี่ยยังไม่ได้ให้เลขบัญชีเขาไปเลย
ไม่ได้สนใจปะ
มีไฟธนูให้หนู
ไม่มันแพงเกินถ้าตัวนึงสองพันอ่ะ
ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว
ที่เห็นมีหมื่นสอง แต่ว่าตัวจุ่มละสองพันห้า
อุ้ยหมื่นสองคือถือว่าถูกนะ
ใช่ แต่จุ่มละสองพันห้าพี่
อุ้ยสองพันห้าไม่ไหวคุณอย่า
ห้าร้อยห้าสิบ
อย่าอย่า
มาเป็นเป็นหลายประเด็นจัด
ใช่เพราะว่าจริงๆมันได้แค่ห้าร้อยห้าสิบ
ผมก็อยากได้ดอกไม้อะดอกไม้สามพันนะคุณตัวเอง
เออผมก็อยากได้ตัวนั้นแหละ
สามพันสองร้อยเก้าสิบบาท
มันเนี่ยขึ้นราคาเวอร์อะเมื่อเช้าผมเห็นคนในกลุ่มญี่ปุ่นบอกว่าสถานีอะไรนะสาขาอิเคบุคุโระมีครับตัวละแปดร้อย ไงล่ะ ซื้อมันเสียดายมันเสียดายไม่มันไม่มีหรอกคุณลาก่อยลิซ่าจับแล้วลาก่อยบอก
บอกแล้วตั้งแต่ตอนนั้นว่าให้ซื้อไงมีคนซื้อ
ซื้อแล้วนี่ไงโดนโกง ซื้อแล้วโอน
หาด้านบนก่อนพี่พลอยไม่อยู่แล้วด้วยมีคนช่วยหานะ
เออ มีใครเปิดแล้วได้สีซ้ำมาขายผมไหม แบบไม่
ราคากันเอง
ใช่
ตาล
ครับ
อยากได้ลาบูบูปะ
โอ้ยมันแพง ทำไมอ่ะ มันราคา
พี่อยากได้พี่หาคนช่วยหารทรายไก
โอ้ไม่ใช่ทางอ่ะ
กอ
ไม่มันราคามันยังไอ้นี่อยู่นะ
เฮ้ยแต่พี่แพมอยากได้หรือเปล่า
เออ
ไม่แพง
เอ๊ะ
แพงมันอยากได้อยู่แล้วแต่ว่าราคาแบบว่า
อ่าทุกอย่าง อยากได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ไม่หาหลายๆคนคุ้มพี่ไม่อยากจุ่มคนเดียวจุ่มคนเดียวสองพันห้ามึง
ตกแต่งบ้าน
ต่อตัวใช่ไหมล่ะ
เออ
เท่าไหร่นะ
สองพันห้าจากห้าร้อยห้าสิบ
ตัว
โอ้โห
นั่นแหละก็ถึงบอก
มึงฟังนะราคาป้ายห้าร้อยห้าสิบตอนนี้จุ่มละสองพันห้า
ใช่
เอ๊ะเงินจ่ายค่าไฟยังไม่มีเลย
ไม่แต่อันนี้
เป็นลมเลย
อันนี้อันนี้อันนี้แบบราคา ราคาพี่ยังหาถูกสุดไม่ได้อะหมื่นสองตอนเนี้ย
ไม่ถ้าถ้าถ้าพี่จะเอา เอาเอาถูกมันต้องร้านพีเปล่า
เออมันต้องเปิดพีแบบต่างประเทศเปล่า
แต่มันนานไงแล้วเพอเพอเปิดพีไปก็
อยากได้แบบแบบ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
อืม
มาส่งเลยอ่ะ
ก็คือต้องแบบมีของเลยโอ้ยไปมันมันก็น่าจะแพงหรือ
ใช่
ไม่งั้นต้องหาคนที่ปล่อยด่วนอะแบบว่า
เปล่า
ร้อนเงินเงี้ยเหรอ
เออแบบว่าปล่อยเลยค่าเนี่ยแล้วก็ต้องไปแย่งกับคนอื่นอีก
จะเอาไหมถามแค่นี้แหละ
ไม่งั้นถ้าจะเอาให้ถูกนะคือต้องซื้อเขาหลายๆตัวแล้วขอลดราคาเราก็จะได้ตัวที่ถูกลงอันนี้แต่ต้องเอาพร้อมกันนะ
อ่า
ไม่ใช่ก็ใช่ไงแต่พี่แบบคุยถึงร้านแล้วบางถ้าเขาแบบเขาก็บอกว่าถ้าคุยเอ้ยถ้าซื้อหลายตัวเขาก็ลดได้แต่คือถ้าจุ่มตัวเดียวเราก็ไม่คุ้มไงมึงเข้าใจปะ
ใช่ พี่ก็เลยมาหาเพื่อน
ไม่แต่ผมเพิ่งเห็นในกลุ่มส่วนใหญ่อะถ้าเกิดซื้อเหมาหรือซื้ออะไรเงี้ยเขาจะลดราคาให้จะเอาปะล่ะผมเพิ่งเห็นเมื่อวานเนี่ย
อันนี้แอบส่องไว้อะดิแอบส่องไว้อะดิ
แพมอยากได้ตัวไหนตัวดอกไม้หรือตัวมังกรลอง
ตัว secret
ตัวสีเข้มเหรอ
ตัวตัวอะไรวะ
ตัวสีสีก๊อฟอ่ะ
ก็มากาลองมากาลองมากาลองสีเข้มใช่ไหมสีเข้มเข้มใช่
ตัวสีก๊อฟอ่ะ
เออเออนั่นแหละ
ไหม
เออได้
ไม่ไม่รู้เขาเรียกชื่อสีอะไร
อยากได้ตัวสีน้ำตาลอ่ะ
อย่า
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าเป็นตัวสีน้ำตาลอ่ะอ่ะ
ตาลอย
ก็นั่นแหละแต่สุ่มเอาก็ได้สุ่มก็ได้ผมไม่ติดก็ซื้อกล่องเอาเอาไหมผมเพิ่งเห็นเขาโพสต์เมื่อวานน่าจะยังไม่ออก
เออได้ผมก็ไม่ติด
ยกบล็อกเหรอหรือว่าเขาแกะแล้ว
ยกบล็อกมากี่กี่กี่อันกี่กี่อันเนาะ
หกตัว
ตัว
นี่ไงไกด์
เฮ้ยผมไม่เอา
ไก่มันถูกกว่าตั้ง
ไกด์
พี่
เยอะ
ผมเอาสองตัวเอาสองตัวไหม
พันห้า
กูเอา
เฮ้ย
สองเอาผมเอาสอง
ตัวเดียว
ว้ายพี่เอาไปอีกตัวหนึ่ง
ไม่ฟัง
ถ้าผมมาสองก็ได้
เราซื้อร้านนั้นที่มึงดูเท่าไหร่บล็อกหนึ่ง
เออ
เขาปล่อยเก้าพัน
ฮะ
ไม่แต่ถ้าเราซื้อเหมาอาจจะได้แปดพันอีกนะ
บ้า
จริงไหมเนี่ยพี่
จริงเหรอ
พี่
พี่ตัวละสองพันห้าเลย
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้
มึงมิสซี่ปะเนี่ย
นะ
ผมไม่
ไม่มี
มิสซี่เปล่า
ไม่เขามีเครื่องหมายติ๊กถูก
มีบริไฟ
มี verify
เช็คเครดิตยัง
มีรีวิวไหมรีวิวแบบ
ฮะ
เช็คเครดิต
ว่าร้อยเออเช็คเครดิตหรือยัง
ไม่เช็ค
อ่ะ
อ่า
แต่ได้ผมว่าลดราคา
แต่แปดพันก็ถูกนะกูเห็นแบบถูกที่สุดพี่หาเจอแล้วนะ
ไม่ตอนนี้เขาปล่อยเก้าพันก็ขอ
หมื่นสอง
ไม่รู้ว่าเขาราคาร้อนเปล่า
อุ้ยอุ้ยแต่ว่าสมมติว่า
ไม่แต่ถ้าเอาเลยก็ต้องเอานะเพราะไม่งั้นคนแย่งนะเก้าพันอ่ะ
สมมติเก้าพันเก้าพันหารหกตัวมึงตัวละพันห้าก็คุ้มนะเพราะว่าถ้าจุ่มปกติ
เอาเอา
เอามาปล่อยต่อ
เอา
ตัว secret ปล่อยต่อ
ไม่เอาไม่ไม่ปล่อย
ไปผมส่งร้านให้ไป
ถูกกว่าตั้งพันหนึ่ง
เออถูกต้องพัน
เอาไหมเอาก็โอนเลย
เอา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 
ไม่พี่แจกก่อนแล้วกัน
ไม่รวมไปไว้ที่พี่แป้งอย่าไม่กูจ่ายเลย
เอา
ตัวเหรอตัวเหรอ
สั่งอ่ะ
ก็พี่เป็นคนสั่งอ่ะ
สรุปเอานะเอานะ
ผมส่งร้านให้แล้ว
โอ
เอา
เอาผมเอา
เค
คาปิบาร่า อะไรของตัวเองอยู่ดี
ได้ไม่น่ารอดแล้วคือเจอกันพี่
มาแล้วคนโดนหลอก
ใคร
ผมไปล่อ
อ้าวพี่ดาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอาเปล่า เอาเปล่าผมพี่เจอบล็อกเก้าพันอ่ะเอาพี่ครับพี่
ภานุ
อะไร
เอาไหมพี่เอาเอา
อะไรอ่ะ
ลาบูบู
ไม่เอา
กล่องละเก้าพันต่อได้เหลือแปดพัน
ซื้อให้กูดิวันเกิดไม่เห็นซื้อให้กูเลย
จริงๆมันเหลือกล่องเดียว
ตาลเก็บด้วยเหรอไม่เห็นเคยเก็บ
ซื้อให้แพมครับพี่
วันอะไรวันอะไรวันอะไรตามวันอะไร
อะไรครับพี่
เนื่องในโอกาสวันอะไร
วันครบรอบวันที่หนึ่งพฤษภาคม
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงดิ
คิดว่าคิดว่าเรื่องในโอกาสวันเงินเดือนออกอีก ตาเขาให้แปดพันหรอถ้าเอาเลยวันนี้ตอนนี้
ได้วันนี้เลยเหรอพี่
เออ
โอ้
ตาแปดพันหรอ
แปดพันคนละพันห้าไงมอสองกล่องไง
ถ้าแปดพันก็พันห้านะ พันสามพันสาม
อ่ะพี่เหลือพี่ค่อยโอนคืน
ก็ไอ้ตากับไอ้ควานบอกว่ามาเอาคนละสองตัว
อุ้ย
ถ้าเปิด ลาบูบู
อุ้ย
แรงปะ
เร็วเกินอ่ะ จริง
แปดพัน
จ่ายแล้วเหรอ
ค่าส่งค่าส่งค่าส่งเท่าไหร่คะ
ได้วันไหนอ่ะ
ก็วันนี้แก๊ปเลย
เอาแก๊ปเลยเหรอเอ้ยเอาดิ
แบบเร็วเร็วแบบเอาคือของขวัญนี่ไง
A few moments later.
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
ลาบูบู ตา ไป ลงมาแล้วลาบูบูมาแล้ว
ลาบูลาบูลาบู
คนไม่ซื้อก็เสียใจด้วยนะ ได้ราคาดีอะน้อง
ซื้อวันนี้
ขอเลือก
แปดพันสามร้อย
ขอเลือกก่อนได้ว่ากล่องอ่ะผมซื้อสองกล่องผมขอเลือกก่อน
ผมก็เอาผมก็ซื้อของพี่
ไม่
เราเลือก
คนซื้อสองกล่องก็ต้องหยิบกล่องที่เหลือดิ
ตะกร้าอะไรวะ
คนกล่องเดียวต้องเอาก่อน
ใช่หยิบก่อนเพราะสองกล่องมันก็มีเยอะ
จ่ายเขาหรือยัง
ย่ายแล้ว นี่ไงคนละตัวไปเลย
ไหนอะลาบู
ผิดอันปะเนี่ยถามเขาดิ ตลกแล้ว
ไม่มีลาบูบู
ผิดกล่องหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้พี่ไปรับเองกับมือแก๊ปมาส่งเมื่อกี้
เท่าไหร่นะ
แปดพันสามร้อยสิบบาท
คือโดนโกงเหรอ
ตัวถามมาดิ อันนี้ส่งแก๊ปมายังอันนี้คือรับจากแก๊ปมาเหรอ
ใช่
หรือว่าส่งผิดเปล่า
โดนโกงเหรอ
หรือว่าคนละกล่องเปล่า
เขาเขียนว่าอะไร
ไม่มีกล่องเดียวจากลาบูบู
คุณถุงแป้ง
เขาส่งมากี่กล่องสองกล่องกล่องเดียว
ใช่ กล่องเดียว
อันนี้แมสมาเหรอ
ใช่พี่
กล่องนั้นน่ามีแต่
เอาคุณเรียกแมสถามไว้ดิ
เฮ้ยไม่มีลาบูบูแล้วแกไปแล้วเหรอแกไปแล้วปะ
ของพี่เฟิร์ส ไปแล้วค่ะพี่
อ้าว
ไปแล้ว
ถามเขาดิ
พี่แป้งโทรถามได้ไหม
เอาแล้วคนที่สั่งอ่ะ
งงแล้ว
ลาบู
หมายถึงว่าคนที่สั่งอ่ะลองหาเขาดิหรือ
บางก่อน
เนี่ยไอพี่แป้ง
เขาโกงเหรอ
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง
เองเอง
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
เป็นไงล่ะลาบูมึงอ่ะ ไม่ถามก่อนแป๊บหนึ่งอันเนี้ยสั่งกันเท่าไหร่กล่องนึงอ่ะมาการอนเห็นป่ะที่ดังๆตอนเนี้ย
แปดพัน
มันก็ลองพี่
มาการอง
ใช่มากะลอง
แปดพัน
แปด
ใช่
ยกบล็อกเหรอ
พี่เห็น
บ้า
พี่เห็น
ยกบล็อกไม่มีราคานี้
พี่เห็นเพื่อนในเฟซพี่ขายหมื่นห้าสองหมื่นเนี่ยตอนเนี้ยมึงโดนโกงแล้ว
บ้าคุณแปดพันไม่มี
ไม่รับอ่ะ
มึงโดนโกงแล้ว
ข้อความไปดิข้อความไปรับอ่ะ
รับ
ไม่ตอนแรกเก้าพันแต่ซื้อเหมาเขาลดให้เหลือแปดพันฮะ
มันไม่รับแล้วใช่ปะอืมโดนโกงแล้วเพราะว่าพี่เห็นเพื่อนพี่ขายในเฟซกันหมื่นห้าสองหมื่นนะไอตัวที่มันเป็นมากะลูปมากะลังนะ
มันก็
เขาไม่ตอบอ่ะ
มันก็ลง
ฮัลโหล
เออ โดนโกงแล้ว
ไม่ก็ตาลบอกว่าร้านนี้ถูก เก้าพันห้าร้อย แล้วมา แปดพัน ถ้ายกบล็อกไงเอาเลยแบบเอาเลยไง
เอาก็ถามแล้วจะเอาไหมถ้าเอาก็ด้วยการส่งคอนแทคให้เออก็ซื้อด้วยกัน
ก็เอาไง
ไม่แต่พี่เป็นคนหาร้านไง
เอามันเจอในกลุ่มเขาก็ขายกันเอามันมีติ๊กถูก
ไม่ผมไม่ผมก็ถามพี่แล้วไม่ผมถามพี่แล้วว่าพี่เช็คเครดิตหรือยัง
เขาไม่รับอ่ะ
เช็คแล้วเอาแต่เขามีเครื่องหมายติ๊กถูกนะ
แล้วทำไงเนี่ยทีนี้
ถ่ายรูปส่งให้เขาดูก่อนไม่
แล้วถามก่อนหมดไปเท่าไหร่กัน
วิแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนเปิดด้วย
เออว่ะ
เออว่ะ
เออว่ะต้องต้องถ่ายไว้นี่ว่ะใช่ป่ะ
ผมเห็นในกลุ่มต่ำสุดหมื่นสองนะคุณหมื่นสองคือคนที่รู้จักนะ
แต่เขามีเครื่องมือเขามีเครื่องหมายติ๊กถูกนะ
เออตามบอกเขา verify
เอา verify ไว้หลอกคนไง
อ้าว
verify ไว้ทำอย่างนี้แหละแล้วก็สมัครแค่แล้วสมัครเป็นใหม่แล้วก็แค่ verify เสียตังค์ไปเดียว
อ้าวไม่รู้ว่ามันทำงานได้ด้วยเหรอ
เอาคุณโห คุณต้องเช็คเครดิตด
ก็ซื้อด้วยกันก็ซื้อด้วยกันก็โอนเงินด้วย
ี
เงินใช่แต่เงินก็คือไปหมดแล้วนะก็ไม่มีมาคืนนะ
กัน
ไม่ตอนนี้ตาลโดนเท่าไหร่
ไอตาล
สองตัวเท่าไหร่วะสามพัน
สามพันพี่
สามพันหนูกับก๊อฟคนละพันสี่
พันห้า
แปดพัน
สองตัวนี้สามพันกว่าบาทเพราะมันค่าส่งสามร้อยหกสิบพี่
ๆไม่คุณรู้ว่าตอนนี้ในกลุ่มอะหลอกเกือบทุกโพสเลยคุณอยู่ในกลุ่มมันอะในกลุ่มป๊อปมาร์ทอะไรสักอย่างเออ
กลุ่ม ป๊อปมาร์ทไทยแลนด์
ผมเห็นแบบว่าโดนกันทุกวันวันละหลายคนเลยที่แบบว่าโอนตังแล้วไม่มาไม่บางคนอะเรียก
เห็นไหม
Grab ไปรับก็ยังโดนโกงนะคือเขาอะให้
กูพูดว่าอีซี่ปะ
Grab ไปแต่ไม่ให้ของใช่แบบว่าเอ้ยเรียก Grab มาดูก่อนได้นะคะถ้าพอ Grab มาแล้วเขาก็แบบโอนได้เลยค่ะพอโอนปุ๊บไม่ให้ของ Grab มา
พี่ตานั่นแหละหาร้านมาพี่ผมถามพี่แล้วไม่พี่ฟังผมก่อนดิผมถามพี่แล้วว่าพี่เช็คเครดิตหรือยังไง
เอาก็ดูด้วยกัน ก็ดูอยู่ด้วยกัน
เออ
เอาแต่ก็ดูอยู่ด้วยกันนะก็ตกลงเอาด้วยกันก็พร้อมกัน
อะไร ไม่ใช่พี่ดูคนเดียวหน้าจอพี่พี่ดูคนเดียวเลยเนี่ย
ก็ส่งก็ส่งให้พี่แป้งอยู่เนี่ยพี่แป้งคนนี้นะ
ใช่ก็รู้แล้ว
เออโทษพี่คนเดียวก็ไม่ได้ก็ ก็ตกลงจะซื้อด้วยกันจะได้หารกันไง
แล้วทำไงพี่ผมไม่มีตังค์กินข้าวนะ
โอ้โหพี่โดนสองกล่อง
เออ ทำไงเนี่ยผมไม่มีตังค์กินข้าว
พี่แป้งคืนเงินมาก่อนมา
ที่อยู่ที่ใครอ่ะ
ขายแปะหมดแล้วใช่ไหมเก่ง
พี่แป้งขอก่อนได้ป่ะ
เออ
เอาคืนมาก่อน
โอ้มันไม่มีตั
ก็โอนตังค์ให้พี่ไปแล้ว
งค์
โหสามพันนะพี่ขอคืนขอคืน
เออ
ขอก่อนได้ไหม
ก่อนได้ปะ
ผมพันห้า
ไม่ อ่ เอาแล้วพี่เป็นคนถือเงินแล้วคือกูต้องรับผิดชอบเหรอในเมื่อมึงก็เป็นคนส่งร้านมาให้พี่
อ่ะแต่พี่เป็นคนดีลนะ
เอาแต่ตาส่งร้านมาให้พี่นะ
พี่เป็นคนโอนนะ
อ่ะแต่พี่ก็เป็นคนดูคน
ได้แต่พี่เป็นคนโอน
เอาแต่พวกมึงก็ตาส่งตังค์มาให้กูนะ
สุดท้าย
ก็พี่เป็นคนรับจบนะ
ก็รวมไว้ที่พี่ไง
เอาแล้วสรุปฉันต้องคืนเงินเธอสามพันสามพันพันห้าหรอ
ขอก่อนได้ไหมไม่มีตังค์
ไม่งั้นพี่ก็คืนทุกคนก่อนให้น้องๆ
ไม่
ใช่
ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย
สำรองจ่ายก่อนเนี่ย
ตลกตลกตาตลก
สำรองสำรองจ่ายก่อนได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวค่อย
ตลก
อ่าใช่
ฟ้องเอาคืนไง
ไม่แล้วเราก็รอเงินคืนพร้อมกันตอนที่จับโจรได้
เอาแล้วโอ้โหผมสองกล่องสามพัน
ผมก็สองกล่องพี่
เอาพี่ก็พันห้าเหมือนกันแต่ไอ้ก๊อฟก็พันห้า
แต่ผมจะโดน แบมด่าเนี่ย
เออ
กูก็โดนด่าเหมือนกัน
พี่ตังโดนด่าปะ
หืมกูไม่โดนด่าหรอกกูอะแค้นอยู่
เอาไงอะแล้วตามแต่ตามเป็นคนส่งมาให้พี่นะของไอ้ร้านอะ
ไม่ตามหลักพี่เป็นคนเช็คคนสุดท้ายพี่ก็ต้องดูดิ
เอา เห็นไหมพอกูเป็นคนถือเงินถึงกูก็ต้องรับผิดชอบอีกแหละ
เอา
ได้ไหมล่ะพี่
เอา บ้าเหรอไม่ก็ไปโทรแจ้งความแล้วเดี๋ยว
น้องมันก็บอกอยู่
เออ
เขาถ้าเขาโอนจับโจรได้แล้วให้เขาโอนเงินคืนเรา
โอ้โหไปแจ้งความกว่าจะได้
มันน่าจะนานอ่ะ
กว่าจะได้
คืน
เออ
คืน
กว่าจะได้คืนเป็นปีนู่นน่ะ
กี่เดือนน่ะ
เอา
เผลอๆจับหาตัวไม่ได้อีก
เออ
เอา
ไม่แล้วกว่าจะได้เงินคืนอ่ะพี่แม่งไปแจ้งความกว่าจะดำเนินการ
ไม่ตาแต่พี่ก็เตือนแล้วว่าร้านนี้มิจจี้
เป็นเดือน
จะเดือน
ปะเนี่ยมิจจี้หรือเปล่าพี่พูดอยู่เลยด้านบน
ก็ส่งให้ดูผมมาส่งให้พี่ดูแล้วพี่ก็ไม่เช็คอีกรอบเหรอ
เอาก็ร้านนี้มันถูกสุดแล้วไอ้ไม่
ไม่น้องมันก็ไม่มีเงิน
อ่ะนั่นแหละความผิดมันเป็นความผิดพี่
เอาแล้วกูต้องมาคืนเงินทั้ง
ก็ไม่ก็พี่
ก็พี่เป็นคนถือเงินน่ะ
ที่ว่าก็ตกลงปรงใจกันแล้ว
พี่เป็นคนถือเงินไงคน
เออ
บ้าเปล่าพี่เป็นคนรับผิดชอบต้องมาเอาเงินคืนคนละสามพันสาม
สุดท้าย
ไม่แต่เดี๋ยวพอไปแจ้ง
ไม่ใช่ปะ
ได้คืน
ความอ่ะเดี๋ยวไปด้วย
เออ
เอางั้นก็รอพร้อมกันสี่รอเงินพร้อมกันสี่ทำไมต้องเอาเงินพี่ก่อน
กัน เอาไม่แต่ผมสองกล่องมัน
มัน
มันแพงไงพี่สามพัน
เอางั้นก๊อฟรอกล่องหนึ่ง
นะพี่
เอ้ยแป๊บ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 
ไม่แต่เดี๋ยวพี่ว่าอย่างเงี้ยโทษแป้งก็ยังไม่ถูก
โทษคือแป๊บหนึ่งนะทุกคนคือตอนเนี้ยพี่พี่เอางี้ดีกว่านะพวกเราผิดทั้งหมดเว้ย
เออ
จะไปโทษคุณคนเดียวไม่ได้
ใช่เพราะว่าแป้งอ่ะไม่ได้ได้กำไรจากพวกเรา
เออเขาไม่ได้ทำกำไรเขาเป็นคนซื้อให้แล้วมัน
เขาแค่รับฝาก
นั้นไงทำไมมึงไม่ไปแจ้งตำรวจแล้วค่อยไปเคลียร์ทีเดียว อันนี้คือมึงมีแต่มองจะโทษกันเลยมึงไม่แจ้งอายัดบัตรอะไรก่อนตอนนี้มีแต่แบบทะเลาะกันโยนขี้กันเอาเงินคืนไม่พวกมึงผิดกันหมด
นานอ่ะ ขั้นตอนมันเยอะ
ไม่ดูกันดีๆแป้งก็มันหน้าที่เขาเห็นมาสุดท้ายเขาก็ต้องรับผิดชอบให้พวกมึงไม่คนผิดไม่ใช่คนผิดแป้งคนผิดพวกมึงทุกคนเลย
เขาโดนทุกคนแป้งก็โดนเหมือนกัน
เออ มึงจะไปโยนให้เขาตอนเนี้ยนิสัยเสียอย่างเงี้ย
กูจะสามพันนะพี่สองกล่องอ่ะ
โอ้สามพันสองพันแต่มึงยินยอมให้เขาซื้อพวกมึงตกลงร่วมกันมึงจะมาทะเลาะอะไรกัน
ก็ต้องรอให้ตัง
เอ้ยเอางี้เอางี้อ่ะ จบนะพี่ว่าปัญหานี้คือมันเป็นปัญหาเด็กมากเลยที่พวกมึงทะเลาะกันตรงนี้เว้ย พี่จะซื้อคืนให้แต่ถ้าได้ตามอย่างที่ชี้ต้องมาคืนพี่พี่เอาตอนไหนได้พี่ไม่เดือดร้อนขนาดนั้น
ไม่แต่มันมันนานนะพี่พี่รอได้เหรอ
มันนะมันเป็นปีนะพี่
กูรอได้ไปจัดการไม่ใช่แบบมาทะเลาะอย่างนี้งานไม่ต้องทำมั้งเนี่ยวันเนี้ย
อ่ะแล้วมันต้อง
เดี๋ยวจะไปถ่ายบ้านยูโบอีกเย็นเนี้ยมึงได้เตรียมอะไรกันยัง
แล้วพี่ตาต้องมีเตรียม
ไม่หรือว่าเราจะไอ้นี่ปะล่ะหรือว่าถ้าอย่างนั้นก็แค่เลี้ยงข้าวน้องพอน้องบอกว่า ค่าข้าวไม่พอ
ให้มันเถอะ
ไม่พี่ไอ้ค่าข้าวอีกเรื่องนึงแต่หมายถึงว่าผมอ่ะวันครบรอบพรุ่งนี้ไงใช่ผมก็เลยแบบว่าอยากได้ไอ้อะไรนะลาบูบูเนี่ย
เออ
เออเซอร์ไพรส์
ใช่ไม่งั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับค่าข้าวหรอกเท่าไหร่หรอก
โอเคโอเคนั่นแหละตามนั้นแหละน้องมึงไปทำงานเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วกูซื้อ
โอเค ได้ขอบคุณครับ
ครับ
ก็คือเอาเอาต้นกล้วยมาเป็นอะแดปเหมือนคนอะ
แล้วมันทำยังไงให้มันอยู่อ่ะแบบเตะแล้วมันไม่ล้มอ่ะ
บอกแล้วให้พี่เช็คไม่เช็ค
มันต้องโยง
พิงหรืออะไรลองลองหา
เสียเงินเลย
ต้องโยงกับ
ฐานอะ
พี่ตาล
มึงจะหยุดยัง
มันต้องโยงกับเอ่อเชือก
พวกพี่ไม่ยอมเช็คตอบกด
มัดกับตรงแป้น
ไม่ตามึงจะหยุดยัง
สัตว์
พูดอยู่ได้เขาประชุมงานกันอยู่
เอาทางนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
เออ
ไม่แล้วมึงจะพูด
เนี่ยก็ไม่ต้องเสีย
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมเขาคุยงานกันอยู่แล้วมึงก็มาเสียตังค์เสียตังค์อะไรเนี่ยก็คุยเคลียร์ไปแล้วยังไม่หยุดอีก
ก็คุยเบาๆเนี่ยเขาก็ให้เขาประชุมไปสิ
เอากูก็ตั้งใจฟังอันนี้อยู่ปะ
เนี่ยพี่แหกปากเขาก็หยุด
ไม่
ใจเย็น
กันหมด
กูตั้งใจฟังอันนี้
ใจเย็นใจเย็น
อาถามทรายกับนี่ดิ
อยู่ แล้วมึงมาเสียตังค์เสียตังค์อะไรตาลนิสัย
เอาเอาคุณเป็นคุณไม่เช็คอะคุณคน
ก็เคลียร์ให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอแป๊บนึงฟังน้องแป๊บนึง
สุดท้ายอะ
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ต่อไปกินไก่ทอดอะไร
ไก่ทอดนี่ต้องเป็น
ภาพรวมมันคืออย่างนี้ทุกคนคือนักกีฬาก็คือเขาห้ามกินของมันเพราะ
ตัวนี้พี่ก็ชอบ
ใช่เพราะ
เพื่อดูแลหุ่นตัวเองหรือให้ร่างกายต้องฟิตกินโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันคือกติกาคือแหกกฎสนามกีฬาล้าง
เนี่ยชอบ
อ๋อ
เออแอบนอนเสียบัญชีภารกิจที่สาม งงไหม
เสือกับหมอนอันนี้ต้องเตรียมเสือกับหมอนไปด้วยนะพอ
ถ้าเขาไม่ยอมเช็คอะ ทำไงก็ออก
นาฬิกาครับนาฬิกาที่แบบเวลาแบบปึ้งอะ
เออแล้วก็นาฬิกา
พันห้า
อ๋อโอเคได้
ที่มันเห็นภาพอะ
ไอ้ก๊อฟก็ไม่มี
เออพอได้แล้วรู้แล้วพี่ทีมดูดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่พูดอยู่ได้บอกไม่มีตังค์กินข้าวไม่ยอมเช็คหรอว่าพูดจาภาษาอะไรนู่นนี่นั่น
ไม่น้องมันพันห้า
เอา
คือพอแล้วตาลพี่รู้แล้วพี่ก็เร่งไปคุยกับธนาคารอะไรอยู
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาประชุมต่อประชุมต่อใกล้แล้วใกล้แล้ว
่
อันนี้อันนี้ชุดบาส
ต่อไปชุดบาสเราจะชุดบาสหลังแป้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ต้องเตรียมลูกบาส
ให้ลงห้าลูก ประมาณนี้ สนามกีฬาได้วันไหนสรุป
เนี่ยน้องเดือดร้อนหมดเห็นไหมผมบอกเลย
ตาลรู้แล้ว
ให้ผมบอกให้พี่พี่สำรองเงินมาก่อน
คือจะหยุดยังไม่คือพอแล้วตาลเอาแล้วทำไมพี่ต้องสำรองเงินคือยังคุยกันไม่เคลียร์อีกหรอ
ก็ให้น้องมันไปก่อน
พี่ก็ต้องไปแจ้งความอะไรก่อน
ไม่ก็พี่เอกที่พี่เอกซื้อให้ผมโอเคแล้วไงแต่แบบว่าก็ให้น้องไปก่อนได้ไหม
คือตาลหยุดหยุดเออ หยุดแล้วทำไมกูต้องให้น้องไปก่อนในเมื่อก็เท่ากับว่าไม่ก็เท่ากับ
เอาพี่เป็นคนสุดท้ายอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว่าเนี้ยคือจ่ายพี่เอกนะเว้ย
ไม่ฟังก่อนพี่ว่าพอแล้วคือนะตอนเนี้ยเท่ากับพวกเราไม่ต้องเสียอะไรแล้วเว้ย
เออ
เอกเสียให้แล้วมากกว่าที่เราเสียด้วยเพราะฉะนั้นพี่ว่าเราอยู่ทะเลาะกันแล้วตาลเพราะว่าตาลก็ได้สองตัวเท่าเดิม ทรายก็ได้สองตัวเท่าเดิมในราคาเดิมด้วย คือตอนนี้มันเคลียร์ให้แล้วพี่อยากให้จบพี่ไม่อยากให้เอามาเป็นปัญหาคือตอนเนี้ยเราทำงานไม่ได้แล้วเห็นปะนี่เขาประชุมอยู่เราคุยกันเรื่องนี้
คือตอนเนี้ยพวกมึงอะทะเลาะกันเหมือนเด็ก คือปกติพี่มองว่าพวกเราน่าจะมีอะไรที่แบบโตกว่านี้ในการทะเลาะกันไม่ตอนนี้คือเหมือนจะโทษกันโทษกันอย่างเดียวเลยคือเป็นอะไรในเมื่อพี่ก็เคลียร์ให้หมดแล้ว แล้วตอนนี้คือจะเอาอะไรเหมือนจะเอาชนะกันอะ
สุดท้ายต้องยอมรับว่ามันพลาดร่วมกันตาล จะมาโทษแป้งคนเดียวก็บอกแล้วว่าแป้งมันไม่ได้ได้กำไรถ้าแป้งแบบว่าเอ้ยมาบวกเราสามร้อยอันเนี้ยแป้งเริ่มมีความผิดแล้วแต่สุดท้ายแป้งก็เสียแต่ตอนนี้คือเอกเคลียร์ให้แล้วไงพี่เลยไม่อยากให้มีปัญหาอีกแล้ว
พี่ขอนะ สุดท้ายนะอย่าให้ได้ยินเรื่องนี้อีกจริงๆไม่งั้นพูดขึ้นมาก็กัดกันอีก ไม่เอานะ ถ้ายังทำอีกต้องเดี๋ยวพี่จะเรียกคุยห้องแล้วนี่เป็นปัญหาที่แบบแบบ เป็นปัญหาที่กับพวกคุณแล้วพวกคุณจะทำงานกันรอดไหมเนี่ยทะเลาะกันเรื่องแค่นี้
ไม่ปกติพี่ไม่
เออปกติไม่เป็นอ่ะเป็นอะไรกันวะโอเคนะไม่อย่าให้ได้ยินอีก
พี่จะทะเลาะทำไมวะไม่เข้าใจ
อืม ทับทิมเขามาแล้วว่ะไปเดี๋ยวของ
มาแล้วเหรอลาบูบู
มาแล้ว
ลาบูบูมาแล้ว
มาครับ
ตาย
มา
แล้ว
แล้ว
อุ้ยเขามาส่งจริง
ไหน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเปล่า
มาจริง
แรกแรก
เชิญครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
เฮ้ย
เอาของเขามา
เข้ามาก่อนก็ได้ฮะเข้ามาก่อน
ได้ครับ
ของแท้
เอามันกล่องเดียวไม่ใช่
เข้ามาก่อนก็ได้
ไม่ที่เหลือของพี่
ไหน
ที่เหลือของผมมา
น้องอ่ะมันอยากได้แต่เมื่อวานแล้วแต่พอดีไม่ว่างมาเมื่อวานติดภารกิจใช่ไหมฮะ
เมื่อวานผมไปนั่งไล่รับผมส่งไปประมาณยี่สิบ
ผมขอเพิ่มตังค์จากอันนี้กัน
เนี่ยรีบเข้าใจป่ะเขานั้นไง
ทำไมทำไมตัวนี้พิเศษอ่ะ
ไม่ไม่เห็นน่ารักไง
คืออย่างนี้คุณจำมันโดนโกงมันโดนโกง
อ๋อ
มันไปสั่งเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
แปดพัน
กล่องหนึ่งโทรคือมันให้แก๊ปไปรับแล้วหรืออะไร
ใช่แล้วได้ของเปล่าได้ของเปล่า
เยอะช่วงนี้โจรเยอะจำจนไปนัดรับแต่ละที่เนี่ยมันบล็อกใส่จำหมดเลย
อ่า
อารมณ์แบบมันเหมือนเหมือนว่าไอ้นี่แม่งรู้มากไว้เสียเวลาหลอกขี้เกียจ
บ้าแหละ
ใช่
บอกแล้ว
อันนี้เราไม่เสียเวลา
ไม่เป็นไรได้แล้วไม่เป็นไรได้เลย
ก็นี่นะ
ขอบคุณครับ
ก็ก่อนก็ก่อนคุณจำเขาขายรองเท้าแล้วเนี่ยเขาขายแบบนี้ผมก็จะขับเงียบลงอันนี้มาแทน
ผมก็ยังขายผมขายทุกอย่าง
แต่อันนี้มาแรงกว่ารองเท้าไหมตอนนี้
ใช่
อ่า
ไอ้ตาไอ้ตามึงมือเหี้ยสุดแล้วตาไม่ต้องเหี้ยก๊อฟอย่าก๊อฟก๊อฟอย่า
เมื่อวานสั่งสั่งแล้วไม่ได้ของทะเลาะกันในสตูโวยวายทำตัวเป็นเด็กอายุแม่งก็จะสามสิบกันแล้ว
ผมเหรอ
กูเนี่ย
พี่ตาแหละพี่ตาคนเดียวเลย
เออ
พี่ตา
เดี๋ยว
คุณจำขอบคุณมาก
ก็เนียนอยู่นะ
โอเคครับคุณจำขอบคุณมากครับ ส่งจริง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งคุณจ้าก่อน
อันนี้นะมิจฉาชีพ
ผมอยากผมอยากผมอยากสีฟ้า
สีเขียวคืออะไร
สีเขียวคือตัวนี้
อ๋อไม่มีในนี้
ไม่มี
สีเข้มสุด
ใช่จมูกแดง
อุ้ยผมมือไม่ขึ้นว่ะ
คนนี้เขาสีฟ้า
สรุปลิซ่าก็ใช้
ช็อกโกแลต
สีอยู่ดี
ผมอยากได้สีช็อกโกแลต
ไม่ทำไมตัวในมือพี่ตายสวยจัง
พูดทำไมวะพูดทำไมวะ
ก็เห็นอยู่ตั้งนานแล้วแห
แล้วทำไมตัวนี้มันถึงอ๋อมันเป็นแบบสกิล
มันเป็นตัวใหญ่
ตัวนี้เป็นชาวไร่เขาบอกชาวไร่
น่ารักเนอะ
For in Wild the Monster น่ารักมากตัวนี้
จบสักทีเลิกด่ากันเลิกโวยวายนะอย่าให้ได้ยินมีปัญหานะ
ไอ้ที่ว่าก็วางได้แล้วมั้ง
ดีกันแล้ว
มาดูอีกแล้วอีกแล้วศึกษาความการเป็นวิชามิจฉาชีพ
แกเลย
ขอขอเคาน์เตอร์หน่อยไหมเคาน์เตอร์มา
เฮ้ยเรื่องดี
ให้แม่ให้แม่แกะให้แม่แกะ
ไม่คุยกันก่อนถ้าผมได้ secret
ก็ไม่เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่ไม่
ผมเลือก
ใครมือมา
ผมเลือกของผมนะ
พี่เลือกก่อน
ไม่เป็นตรงนี้หรอด้วยได้เปล่า
ไม่
กล่องที่หลอกพี่เอกนี่ทิ้งได้ไหมครับ
อะไร
กล่องของปลอมที่หลอกพี่เอก
จริงจริงจังหวะมึงนี่นะไอ้เด็ก
อะไรเก่งมานี่ดิอะไรหลอกพี่เอกกล่องอะไรหลอกพี่เอกกล่องนั้นน่ะเมื่อวานคืออะไรหลอกพี่เอกอะ
เห็นพี่เขาบอกว่าให้ทำหลอกพี่
หลอกยังไงเล่าให้ฟังดิ
ที่เขาบอกว่า วางแผนให้ซื้ออะไรลาบูบูนี่แหละครับพี่
คือโดนโกงปลอมไม่เป็นไร ตัวแล้วจริง เท่าไหร่อ่ะหมดนั่นน่ะหักจากเงินเดือนมันจบมึงไม่ต้องเอาเงินเดือนนะสามเดือนกันนะบอกเลยมึงไม่ต้องเอา
แล้วแล้วส่วนแบ่ง
ไม่ไม่ไม่คืนซื้อมาแล้วไม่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  ไม่ครับ ถ้าสามเดือนไม่ต้องเอาเงินไม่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 เอาไปหมดเลยไม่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 เอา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 แอบถ่ายกูด้วยเอาแอบถ่ายด้วยเอาไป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  เอาไปไอ้ตันไอ้ตันเอาไอ้สัส สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผีสิงค่ะ
ไม่ใช่ โอเคฮะไม่ดี
ฮะ สองมือใช่
คืออะไร
แป๊บนึงนะเสียงเหมือนผู้หญิงเลยอะ
เออคืออะไร
ถ้าผีที่อยู่ห้องโบตอนนี้ได้ยินออกมาเล่นกับโบหน่อยครับ
เดี๋ยวเขาพูดมาประโยคนึงช่วยกูด้วย ถ้า